สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยเอามาจากบอลในทั่วยุโรปทั้งสามคู่เลยโดยคู่แรกมาดูที่เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับไปดูยูฟ่ายูโรปาลีกกันก่อนไปดูเกมที่กลุ่ม C กันนะครับวันนี้ไปดูอาริสลิมาซอลครับทีมจากไซปรัสนะครับทีมอันดับสามของกลุ่ม วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางกลาสโกว์เรนเจอร์สทีมอันดับสองรองจากฝูงของกลุ่มนะครับแต่คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับอาริสเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้อพอลลอนลิมาซอลมาหนึ่งต่อศูนย์ในลีกของพวกเขานะครับส่วนทางเรนเจอร์ส ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็แพ้ในสกอตติชพรีเมียร์ลีกแพ้ต่ออาบดีนมาสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอาริสลีมาซอลในตรงกลางจะมีทางอเล็กซานเดอร์โกโกรินนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางยานิกโกมิสครับส่วนทางเรนเจอร์ตรงกลางมีตีโบซิมาครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเคมารูฟครับก็ต้องบอกว่าอาริสเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มตกไม่ชนะใครมาสี่เกมติดๆนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยเสียประตูค่อนข้างจะง่ายดายมากๆนะครับต้องมาเจอเรนเจอร์สที่ แม้ว่าจะแพ้เกมล่าสุดแต่ว่าภาพรวมยังแข็งโป๊กนะฮะชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดดูแล้ววันนี้ผมมองว่าอาริสลิมาซอลเนี่ยเล่นในบ้านแต่ดูไม่ได้ได้เปรียบอะไรเลยดูแล้วไม่น่าจะต้านไหวครับผมมองว่าเรนเจอร์สดีพอจะบุกมาเฉือนเอาชนะได้ถึงบ้านเลยสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองย้ายวิกไปที่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า เหมือนกันในกลุ่ม D นะครับไปดูเบซิกตัสครับทีมจากตุรกีทีมจากฝูงกลุ่มครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางลูกาโน่จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับทีมอันดับสี่ของกลุ่มโดยคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเบซิกตัสชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดเล่นในลีกของตุรกีเอาชนะคอนยาสปอร์มาสบายเลยสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางลูกาโน่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะ วิตาทูมาสามประตูต่อสองในลีกของพวกเขานะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ เบซิกตัสในเกมรุกจะมีทางเซงโตซุนกับทางมิลอตราชิก้าจอมเก่าทั้งคู่เลยลงสนามประสานงานกันนะครับส่วนทางลูกาโน่ตรงกลางจะมีทางอิกนาซิโออาริเซดานะครับปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางสเคลกิมวลาดี้ครับเป็นหน้าเป้าครับก็ต้องบอกว่าเบซิกตัสแม้ภาพรวมดูไม่ค่อยดีแต่ว่าเกมในบ้านพวกเขาเชื่อใจได้เลยนะครับในบ้านเนี่ยชนะมาสี่เกมติดๆแล้วยิงเยอะด้วยนะฮะต้องมาเจอกับลูกาโน่ที่ชนะมาสองเกมรวดแต่เกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับพวกเขาแพ้สามจากห้าเกมหลังสุดแถมพวกเขาเนี่ยพูดถึงประสบการณ์ประสบการณ์ในทั่วยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีเอาซะเลยเป็นการเล่นครั้งแรกและเกมแรกของพวกเขาเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้รอดยากครับลูกาโน่มาตรฐานเป็นรองอยู่แล้วผมมองว่าเบซิกตัสจะเปิดบ้านเช็คบินเอาชนะได้สามประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเรากลับมาที่ยูฟ่ายูโรปาลีกกันในกลุ่ม F ในเวลาตีสองนะครับไปดูโมครับทีมจากนอร์เวย์ทีมอันดับสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมจากเยอรมันทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะครับเดี๋ยวคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเหมือนกันไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับโมเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในลีกของนอร์เวย์อีไลซิเลียนนะครับเอาชนะไวกิ้งมาสวยงามสี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเลเวอร์คูเซ่น ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่มีแพ้เลยครับ เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะไมนซ์มา สาม ประตูต่อศูนย์ในบุนเดสลีกานะครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโมนี้ตรงกลางจะเป็นทางเอมิลเบรวิกเป็น playmaker นะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมักนุสเอกเครมครับส่วนทางเลเวอร์คูเซนตรงกลางโยนัสฮอฟมันครับหน้าเป้าจะเป็นทางวิกเตอร์โบนิเฟสกำลังร้อนแรงมากๆนะครับก็ต้องบอกว่า โมอยู่ในช่วงร้อนแรงนะครับเจ้าบ้านนะครับชนะมาสองเกมติดแต่ต้องยอมรับว่าทุกอย่างเป็นรองเยอะทั้งคุณภาพของผู้เล่นรวมไปถึงฟอร์มการเล่นณปัจจุบันนะครับส่วนทางเลเวอร์คูเซนอยู่ในช่วงบินสูงเลยนะครับทีมของซาบีอลอนโซเนี่ยเชื่อว่ายังจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมเพื่อรักษาโมเมนตัมที่กำลังดีของพวกเขาอยู่ตอนนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนทีมครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าเกมนี้ถ้าเลเวอร์คูเซ่นลูกแรกมาเร็วเนี่ยมีไหลเป็นโจ๊กแน่ๆครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นผมมองว่าคู่นี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะบุกมาชนะโมได้สบายๆสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ยูโรป้าลีกเนี่ยลิสมาริซอลครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางกลาสโกเรนเจอร์สจากสกอตแลนด์หนึ่งศูนย์เออหนึ่ง สองครับและคู่ที่สองที่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเบซิกตัสครับจะเปิดบ้านเอาชนะลูกาโน่สบายๆสามประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับที่ยูฟ่ายูโรป้าลีกครับโมครับจะต้านทานเลเวอร์คูเซ่นไม่ไหวและจะเปิดบ้านแพ้กับทางโมเลเวอร์คูเซ่นศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ